ครับ อาเชิญตัวแทนพรรคได้ครับ
ค่ะกลับเรียนทางท่าน เลขาธิการพรรคนะคะ ท่านชัยเกษมนิติสิรินะคะพี่ๆน้องๆพี่น้องขอนแก่น นะคะอำเภอชนบทที่เคารพรักหักแพงสุผู้สุคนค่ะ ผู้สาวน้อยๆที่เว้าอยู่เนี่ยค่ะเป็นผู้สาวซ้ำน้อย มาจากเมืองนครพนมค่ะ เป็นสสเขตสองเมืองนครพนมนะคะ นอกจากนั้นนะคะชื่อนะคะมณพรเจริญศรีหรือว่าสาวเดือนนะคะ สาวเดือนค่ะพี่น้องที่เคารพคะมามื้อนี้นะคะพรรคเพื่อไทยสิมีการประชุมใหญ่มื้ออื่น สิเห็นว่าทีมงานพรรคเพื่อไทยนี่ยกคน มาจากทุกภาคของประเทศไทยด้วยความรักความห่วงใยต่อพี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ก็ทราบมาว่าขณะนี้นะคะทางรัฐบาลมีแต่บอกว่าสิเยียวยาเยียวยาผู้แทนของพรรคเพื่อไทยนี่ถ้าพากันไปเบ้าอยู่ในสภาปากจิกทอดหูมันก็ยังบอกมาสอยแบบประยุทธ์ พี่น้องที่เคารพคะมื้อนี้พรรคเพื่อไทย ยังต้องคิดว่าปัญหาของพี่น้องนอกจากที่น้ำมันแพงเข้าก็เป็นราคาปุ๋ยแพง พี่น้องยังมาเคาะซ้ำกำซัดมาถึงน้ำท่วมอีกด้วยความรักความห่วงใยถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนี่พี่น้องสิบ่มีน้ำท่วมเพราะที่ผ่านมา นโยบายของนายกยิ่งลักษณ์นี่สิเหตุเขื่อนกั้นน้ำระบบชลประทานสลบระบบชลประทานขนาดใหญ่ที่ดีกว่านี้พี่น้องคะเนื่องจากมื้อนี้บ่ได้ว่ามาป่าใสเด้อแต่ขอถือโอกาสได้แนะนำผู้บริหารพรรคนะคะท่านแรกค่ะ ค่ะท่านชัยเกษมนิติสิริอดีตรัฐมนตรีนะคะหลายกระทรวงของพรรคเพื่อไทย ค่ะ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ้าเมื่อกี้นี่เฮาบ่มีสวสองร้อยห้าสิบคนนี่ผู้นี้แหละคือนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนค่ะ อ้าว พี่น้องที่เคารพคะท่านต่อมา ซึ่งนะคะเป็นขวัญใจของคนอีสานเป็นเลขาธิการพรรคนะคะที่เป็นคนหนุ่มไฟแรงของพรรคเพื่อไทยเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งของ คนอีสานบ้านเฮานั่นก็คือท่านประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะคะ จากเมืองโคราชนะคะ พี่น้องก็สิเห็นวันนี้เมื่อนี้เห็นผู้แทนตัวเป็นๆเด้อมันบอก หลายคนนี่เห็นแต่เลขอันเห็นแต่ในโทรทัศน์ สิเห็นว่าแต่ละคนนี่มีแต่ผู้งามๆผู้รูปหล่อๆทั้งหมด นะคะเอาต่อมา แนะนำนะคะคุณป้าบุญรื่นศรีทะเลศนะคะอดีตรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะคะอันนี้ก็เป็นผู้สาวซ้ำน้อยจากเมืองกาฬสินธุ์นะคะ เอาต่อมานะคะท่านคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์นะคะอดีตรัฐมนตรีจากชัยภูมินะคะ อ่าคนที่ <laughs> ว่าเป็นคนที่ปล่อยน้ำมาให้เด้อืม พี่น้องที่เคารพคะเอาต่อมา พอดี เป็นขวัญใจนะคะคนเสื้อแดงนะคะแล้วก็เป็นแฟนคลับนะคะเป็นกำลังสำคัญของพี่โทนี่พี่โทนี่ฝากความมานะคะด้วยผ่านคนนี้นะคะชื่อพี่ใหญ่พี่แก่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีชื่อว่าพวงเพชรชุนละเอียดจื่อซื่อนี้ไว้เด้อสิเป็นรัฐมนตรีในการเลือกตั้งเถอะนา <laughs> ต่อมานะคะแนะนำอันนี้เดี๋ยวแนะนำอีสานก่อนนะค่อยแนะนำทางภาคเหนือนะคะคุณอาหมอว่าว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่ว่าจะเด้ เอา สสอีสานเริ่มจากท่านบัลลังก์อนพพรค่ะ ขวัญใจพี่น้องอำเภอบ้านไผ่นะคะ ต่อมานั่งข้างๆกันนะคะผู้บ่าวซ้ำน้อยจากเมืองลาดสูงมุกดาหารค่ะพี่บุญถินปทุมลีนะคะ เอาทางซ้ายมือนะคะแนะนำนะคะเดี๋ยวหมอชลน่านเดี๋ยวจะแนะนำภาคอีสาน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้หมอชลน่านพูดด้วยนะคะเออ เอา ต่อมาภาคอีสานโอ้มีแต่รูปหล่อๆนี่ยังอายคนเด็ก เอา เจ้าของพื้นที่แนะนำแล้วเนาะ เอาแนะนำท่านดรวันนิวัฒน์น้องก๊อฟนะคะ ซึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างหน้าคือเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะคะของพรรคเพื่อไทยเอาต่อมาคนที่สองนะคะ เอา น้องภัควัฒน์นะคะลูกพ่อใหญ่แหลมนะคะลูกสสแหลมนะคะ อันนี้เป็นเป็นหน่อหน่อหน่อไม้กกใหม่ที่ขึ้นมาจากดงป่าไผ่ของพ่อใหญ่แหลมนะคะอ่าสสภูเวียงนะคะเอาต่อไป คุณากรนะคะสสคุณากรจากสุรินทร์นะคะชื่อเล่นอาเจียงนะคะน้องเจียง เห็นบอกพรรคเพื่อไทยมีแต่ผู้รูปหล่อๆได้มาขอเป็นลูกเขยแถวนี้แหละเนาะ เอา เอาสสนบจากอยุธยานะคะ อันนี้ก็แต่มาจากป่าดงน้ำท่วมจากอยุธยามาซ้อยพี่น้องชนบทนี่นี่นะคะ เอาต่อมาเอาคุณจตุพรนี่ เอาเจริญเชื้อนี่ค่ะสสตุ้มเป็นสสตลอดกาลของพรรคเพื่อไทยนะคะกอดไว้ยังเพิ่งย้ายไปใส่เด้ อะ น้ำพองกระนวลเนาะ อืมที่จริงพี่ตุ้มน่าจะมาเป็นโคศกนี่นี่ เอาต่อมานะคะคุณจุฑาพัฒน์นะคะเมนัสวัสดิ์จากอุดรภรรยาของท่านเกียรติอุดมเมนัสวัสดิ์นะคะ เอาต่อมาอันนี้ก็เป็นภรรยาของพี่ขวัญชัยคนเสื้อแดงของเมืองอุดรนะคะ อ่าเป็นภรรยาของพี่ขวัญชัยนะคะเป็นนักต่อสู้ให้กับคนเสื้อแดงนะคะนี่คือพระพรนะคะจากอุดรนะคะ เอาต่อมาท่านจักรพัฒน์นะคะชัยสารจากสสจากเมืองอุดร ชื่อเล่นชื่อจังโก้นะคะคนโก้ อ่าน้องข้าวฟ่างสรัชนันนะคะอันนพร น้องข้าวฟ่างคนสวยนะคะเอาต่อไปน้องชนกชมดจันทาทองนะคะ ชนกจันทาทองเป็นลูกพ่อของพ่อประสิทธิ์นะคะชื่อเล่นชื่อมดแต่ชื่อจริงชื่อชนกเอ่อภาษาบ้านเราก็เลยเรียกควบกันชมดจันทาทองอย่างนี้เออเอาต่อมานะคะ ท่านเชิดพงศ์นะคะสสบึงกาฬนะคะ เอาต่อมา ท่าน จิรวัฒน์นะคะจิรวัฒน์จากมหาสารคามนะคะเป็นลูกของพ่อใหญ่ประยุทธ์นะคะ ประยุทธ์ไหนคะ ประยุทธ์สิริพานิช ประยุทธ์สิริพานิชนะคะจากสารคามโมเมนต์โมเมนต์ประยุทธ์กับอือนั่นเลย เอาต่อไปเลิศศักดิ์นะคะจากเมืองเลยนะคะ เอาเอกธนัทจากหนองคายนะคะ ท่านคมเดชอยู่ไหนคะโอ้คนรูปหล่อๆนี่ใส่เสื้อดำทางหลังเนี่ยคมเดชชัยศิวามงคลจาก กาฬสินธุ์นะคะ เอาพี่น้องที่เคารพคะ พระเอกต้องอยู่ตอนท้ายอันนี้หันอันนี้หันบอกเป็นพระเอกอันมวยก่อนขึ้นอันชกก่อนเวลาเขาให้มาเว้าเออ เดี๋ยวนี้สิให้พระเอกขึ้นมาเว้าพระเอกของเราคือคุณหมอชลน่านนะคะมาจากเมืองน่านว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่อันนี้เบิ่งจากโทรทัศน์ ยังไม่ได้ถามเพิ่นดอก เบิ่งจากโทรทัศน์เพิ่นเว้าแต่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสสก็ถามกันอยู่ว่าหัวหน้าพรรคเขาสิเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่บ่คนเก่าได้อยู่ใสแต่ว่าจักหน่อย พี่น้องเบิ่งทางโทรทัศน์นะคะโอ้ตัวจริงหล่อกว่าในโทรทัศน์เนาะเบอร์เสด็จเพราะฉะนั้นปรบมือสวดๆต้อนรับคุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะ
ครับท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีครับอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริท่านเลขาพรรคครับพี่น้องๆเพื่อไทยนะครับ แล้วก็พี่น้อง พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแม่นะครับจาก ชนบทครับเนาะ นะครับที่เคารพทุกๆท่านครับ บังเอิญผมมาจากภาคเหนือคนเดียวเขาเลยยกให้เป็นพระเอก เขาเลยยกให้เป็นพระเอกก็ต้องขอบคุณน้องเดือนนะครับที่ยกให้เป็นพระเอก สิ่งที่น้องเดือนพูดนั่นนะเป็นเรื่องข่าวนะครับเป็นข่าว ข่าวที่อยู่ในโทรทัศน์ นะครับจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ขึ้นกับพรรคเรานะครับ แต่ว่าขณะนี้เรามีหัวหน้าพรรคเราอยู่สักครู่ท่านจะมานะครับท่านท่านท่านตั้งใจจะมาพบปะพี่น้องอยู่แล้วนะครับท่านหัวหน้าสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเรานะครับ ก็ ต้องขอให้กำลังใจพวกเรานะครับที่ประสบชะตากรรม ซึ่งจริงอยู่มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่ถ้าธรรมชาติเรามีการจัดการที่ดี นะครับมีการเตรียมการที่ดีมีการแก้ไขปัญหาที่ดีพี่น้องเราจะไม่ลำบากถึงขนาดนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเราได้แต่แสดงความเห็นใจและช่วยพวกเราในสภาพยายามสู้ให้เต็มที่นะครับสิ่งที่พยายามมาช่วยดูแลก็อาศัยดร.ก๊อฟวรรณิวัฒน์สมบูรณ์สสพื้นที่ได้ส่งข่าวบอกพวกเราตลอดนะครับเป็นนำเรียนท่านหัวหน้าพรรคทุกกลไกการทำงานในหน้าที่ในสภาตลอด เบื้องต้นเนี่ยด้วยความเคารพครับปรบมือให้ดร.ก๊อฟวรรณิวัฒน์สมบูรณ์ เป็นสสสมัยแรกครับ แต่มีผลงานประทับใจมากพรรคภูมิใจมากที่ทุกท่านได้มอบ อำนาจให้กับดร.ก๊อฟวรรณิวัฒน์สมบูรณ์พรรคเพื่อไทยได้ถือว่าเป็นเลือดใหม่นะครับที่เข้มแข็งเข้มข้นมาก เป็นด็อกเตอร์จบทางด้านการศึกษานะครับที่จะมาดูแลเรื่องการศึกษาของลูกหลานของพวกเราต่อไปครับก็ด้วยความขอบคุณน้องเดือนครับ ก็ เป็นเขตพื้นที่ของดร.ก๊อฟวรรณิวัฒน์นะครับจะขออนุญาตให้ทางเจ้าถิ่นนะครับได้ได้พบปะกับพี่น้องเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะให้เป็นท่านหัวหน้าเป็นดร.ก๊อฟครับ ฝากเพื่อไทยนะครับให้กับพี่น้องบ้านเรานะครับอยู่ในหัวใจนะครับ วันเลือกตั้งเอาออกมากาเพื่อแลนสไลด์นะครับ เราจะได้ช่วยพวกเราแก้ปัญหาได้
ครับกราบเรียนท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับท่านเลขาธิการประเสริฐจันทรรวงทองนะครับท่านหมอชลน่านศรีแก้วแล้วก็สส ทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักเคารพทุกท่าน วันนี้ ตัวผมดีใจที่สุด ที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญ อำเภอชนบทของเรา ต้องขอเรียนกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคว่า อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนี้ ในสมัยก่อนชื่อเมืองชนบท ชนบทที่แปลว่าบริหารจัดการน้ำที่ดี บริหารจัดการน้ำได้ดี แต่มาวันนี้ครับ เป็นอย่างที่เห็น ก่อนหน้านี้หนักกว่านี้ครับ ก่อนหน้านี้หนักกว่านี้ ช่วงปีสี่ห้าพายุมาหลายลูกมวลน้ำมากกว่านี้ ก็ยังไม่ลำบากเท่านี้ วันนี้พ่อแม่พี่น้องบ้านท่าข่อย บ้านห้วยอื่น หลายบ้าน ห้าตำบลในอำเภอชนบทต้องทนทุกข์ทรมาน จากน้ำท่วมนะครับ วันนี้ท่านหัวหน้าพรรคมาแล้วนะครับท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยจากหัวใจนะครับที่ ที่ไม่ทอดทิ้งพวกเรา แล้วก็พรุ่งนี้จะมีประชุมใหญ่ที่ ในตัวอำเภอที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ทุกท่านก็เลยพร้อมใจตั้งใจมาให้กำลังใจกับพี่น้อง อย่างที่ท่านหมอชลน่านได้พูดนะครับ เราไม่สามารถหลีกหนี ไม่สามารถหนีภัยพิบัติได้ แต่เราสามารถลดทอนให้มันเบาบางลงได้ และทำให้เกิดประโยชน์ได้ ผมเชื่อว่าอยู่ที่ตัวผู้นำนะครับ ถ้าเรามีผู้นำประเทศที่ดี ผู้นำประเทศที่มีความสามารถ เราจะไม่ต้องทุกข์ทรมานเหมือนเช่นที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอ เอ่อพบกับท่านหัวหน้านะครับ ให้ท่านหัวหน้าส่งกำลังใจต่อครับ
กราบเรียน ท่านที่เคารพครับ ต้องขออภัยผมมาหลงทางไปหน่อย <laughs> แต่ว่ามาจนถึงจนได้เรียนอย่างนี้ครับว่าทราบ ว่าท่านที่เคารพทั้งหลายนั้นน่ะ ลำบาก เนื่องจากน้ำท่วม น้ำท่วมนี่ก็มา จากจังหวัดชัยภูมินั่นแหละครับ คุณหมอผมเนี่ย ก็พยายามเฝ้ากั้นไว้นะแต่มาแต่กั้นไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับว่า พี่หมอก็พยายามอยู่แล้วนะ ต้องเรียนว่า ในฐานะที่พรรคเพื่อไทย เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนณสถานที่แห่งนี้ ผมเรียนด้วยความเคารพว่าพวกเรา ใคร่ขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านที่เคารพและเรียนว่าเรารู้สึก ไม่สบายใจเลยที่ทราบว่าปัญหามันเกิดทุกหย่อมย่า ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับโควิดเรื่องน้ำท่วมซึ่งน้ำท่วมนี่มาทีหลัง แต่อย่างไรก็ตามอันนี้เมื่อกี้ ท่านสส ที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นเนี่ยท่านก็ได้พูดแล้วว่า เนื่องจากการบริหารงานผิดพลาด ของรัฐบาลที่ทำมาแต่เบื้องต้น ผมเรียนว่าถ้าหากไม่สังเกตจริงๆเราจะไม่รู้หรอกครับว่ารัฐบาลนั้นน่ะได้ช่วยตรงจุดหรือไม่นะฮะ อย่างไรก็ตามเราในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรและเป็นพรรค ของของของพี่น้องประชาชนนะฮะเรียนว่าเราเฝ้าดู เราติดตามทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับว่าท่านอย่าได้หมดกำลังใจเป็นอันขาด ท่านจะต้องสู้ ขณะนี้ท่านเจอน้ำท่วม ต่อไปท่านอาจจะเจอโควิดอีกระลอกก็ได้ แล้วเมื่อโควิดอีกระลอกท่านไม่ไหวท่านก็เจอเรื่องปัญหาเศรษฐกิจอีก มันจะมีทบขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะฮะ ก็เรียนด้วยด้วยความเคารพนะครับ ท่านติดตามข่าว ท่านติดตามดูในข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร ก็ฝากท่านด้วยนะครับว่า ช่วยกันเฝ้าดูแล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วเพื่อที่จะบั่นทอนและแก้ไขปัญหาของเราในอนาคตข้างหน้า เรียนว่าพรรคเพื่อไทยเรามีจิตใจที่กับเพื่อประชาชนโดยตรงและก็อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่ท่านคิดไม่ออกบอกพรรคเพื่อไทย เรายินดีที่จะเข้ามาช่วยและแก้ไขอะไรต่างๆ ดังนั้นผมขอให้กำลังใจกับบรรดาพี่น้องที่เคารพที่นั่งอยู่ณที่นี้และที่ไม่ได้มานะฮะขอให้คำยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่เคียงข้างกับท่านครับ ด้วยความเคารพครับ
ครับก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ก็ได้รับกำลังใจความปรารถนาดีจากพรรคเพื่อไทย อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้กล่าวนะครับ ต่อจากนี้เราอาจจะต้องเจอความทุกข์อีกหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ขอให้ทุกท่านได้อดทนนะครับ อดทนรอวันเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่านี้ เราจะต้องอยู่รอดไปด้วยกัน อยู่ไปจนถึงวันที่ประเทศไทยของเราเจออะไรที่ดีกว่านี้ เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ เจอผู้นำที่ดีกว่านี้นะครับ สู้ไปด้วยกัน ได้ปะครับ ได้ปะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาต เดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แล้วก็จะมีมอบของนะครับ
เอาเอาเป็นตัวอย่างครับท่านครับเอาเป็นตัวอย่างนะครับเอาตัวอย่างนะครับมอบมอบตัวอย่างนะครับเราจะมีเวลานะครับเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับเราเอาเป็นตัวอย่างนะครับมอบครับเราเรามอบแค่ตัวอย่างนะครับคราวนี้พอตัวอย่างเสร็จปุ๊บเราก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมอบให้ท่านทุกคนทุกหลังคาเรือนนะครับไม่ต้องลุกขึ้นมานะครับเราจัดเตรียมเอาไว้นะครับเราจะมามอบให้กับพวกเรานั้นเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่จะมอบให้นะครับเอาเอาตัวอย่างมาเอาเอาเอาผู้ที่เข้ามารับเนี่ยนะครับผมว่าเอาเข้ามาเชิญเลยครับเอาด้านหน้าเนี่ยครับลุกขึ้นครับคุณพ่อครับเชิญครับเชิญครับเชิญเชิญครับคุณพ่อครับเข้ามารับเข้ามาครับเข้ามาเลยครับเข้ามาครับเออนั่นแหละครับมอบหันหน้าหันหน้าป้ายออกนะครับคุณพ่ออย่าเพิ่งไปนะครับ รับกับท่านหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็ ให้ท่านผู้สื่อข่าวบันทึกภาพด้วยนะครับบันทึกภาพนะครับ เรียนเชิญอีกครับเรียนเชิญอีกครับเรียนเชิญด้วยนะครับคุณป้าคุณยายครับเข้ามาอีกมาผู้ใดอยากออกกล้องมาโทรทัศน์ออกมา ด้านหน้ามาอีกมาเดินเข้ามาครับ ขออีกสัก ห้าท่านครับมามาเข้ามานะครับมามาจัดเข้ามาให้นะสท ท่านสทจัดเข้ามาจัดคนเข้ามา จัดคนเข้ามาจัดคนเข้ามาให้ด้วยนะครับจัดคนเข้ามา เรามีเวลาที่จะบริหารจัดการอยู่ตรงนี้นะครับไม่มากนักนะครับขอขอความร่วมมือนะครับ รับนะครับพอรับรับเสร็จนะครับ เดี๋ยวนะครับกับคุณหมอชลน่านนะครับ อยู่กับท่านหัวหน้าพรรคเสร็จแล้วก็ ทุกท่านแหละครับสสทุกท่านนะครับอมอบแล้วก็บันทึกภาพร่วมกันนะครับ เดี๋ยวนะครับบันทึกภาพร่วมกันนะครับที่เรา อย่าลืมบันทึกภาพร่วมกันนะครับ คราวนี้พอเรา บันทึกภาพเสร็จแล้วนะครับทางคณะ ของพวกเรานั้นจะเดินทางต่อไปที่ บ้านท่าม่วงต่อนะครับไปนั่งเรือนะครับ นั่งเรือ เราจะไปที่บ้านท่าม่วงนะครับไปที่บ้านท่าม่วงใช้เวลาเดินทางไปกลับนะครับขาไปหนึ่งชั่วโมงขากลับหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ นั่งเรือไปนะครับนั่งเรือไปนะครับอำเภอท่าบ้านท่าม่วงนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องขอกราบขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้แก่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่คือหัวใจของพวกเรา นี่คือความผูกพันของพวกเรานะครับ พี่น้องเฮานะครับ แต่แต่อดีตมาเราไม่เคยลืมนะครับผู้ที่มีพระคุณต่อพวกเราที่เคยทำให้พวกเรามีความสุขนะครับก็คือพรรคไทยรักไทยมาจนถึงพลังประชาชนแล้วก็ยังมาถึงพรรคเพื่อไทยปรบมือพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับเราจะเดินทางต่อนะครับไปที่บ้านท่าม่วงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของสถานที่